สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแบทในช่วงแรกค่ะพี่น้องค่ะของมือวันที่สิบนะคะเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่บุญมีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่ละมีแนวทางขันน้ำมนต์มาฝากพี่น้องคะซึ่ง แนวทางของปู่เนี่ย ขันน้ำมนต์ของปูนี่เขาดีดีพี่น้องงวดที่ผ่านมาขันน้ำมนต์ของปูมีสองขันกับเขาทั้งสองขันนะคะพี่น้องคะขันแรกเนี่ยเขาหนึ่งหก หนึ่งหกหกหนึ่งขันหนึ่งหกหกหนึ่งนี่เบิ่งเรื่อยในโลกไหปูยุทธนะคะพี่น้องคะแต่ว่าขันที่สองนี่พี่น้อง เขาศูนย์หกเบิ่งเรื่อยไปในโลกไหปูนะคะเนื่องจากว่าเป็นมือส่งท้ายปีเก่าพอดีเนาะปูแล้วส่งมาขึ้นมือวันที่อ่าสามสิบเอ็ดนะพี่น้อง ประมาณช่วงสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยเบิ่งเรื่อยไปในโลกไหปูนะคะพี่น้องคะแอดกับไปธุระนะคะแล้วก็วันที่หนึ่งเนี่ยเบิ่งเรื่อยก็ก็ยากนะคะพี่น้องคะก็เลยบริโลกให้ปูนะคะพี่น้องคะแล้วก็ก็แอดก็เป็นคนที่ลืมเร็วเนาะพี่น้องเนาะอืมก็ลืมลืมก็เลยบริโลกให้ปูแล้วก็วันที่หนึ่งเนี่ยเป็นมือปีใหม่ปูแล้วก็ยากคือกันค่ะก็เลยบริโลกให้ปูนะคะพี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้บ่ผ่านนะคะลงให้นะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้ปูแล้วก็เน้นให้สองคู่สองหางนะคะสำหรับแนวทางคานมนต์นะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่บุญมีในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน การนมัสการนะคะปู
เจริญพรเจริญพร
ค่ะปู
จังได๋ล่ะ มื้อนี้มีแนวทางน้ำมนต์บ่ ขันน้ำมนต์
ค่ะ
เพื่อนเขา บ่แม่น เขาเล่าแล้วบ่มันขึ้น
ศูนย์เก้าศูนย์ห้ามันขึ้นนี่ค่ะปู
เก้า เก้า ศูนย์เก้านั่นล่ะ ศูนย์หกศูนย์เก้า
อืม ค่ะ
เขาเล่าว่าจะไปซื้อเหล้าก็ ราคายากอยู่
ค่ะ
ซื้อก็ไปซื้อในตลาดพุ่นเลย เดี๋ยว ต่อไปก็ค่ำแล้ว
ค่ะปู
ลุงเนาะเด็กวัดมันบ่ออกมา ก็เลยบ่ได้ใช้มัน
ค่ะ
การน้ำมนต์มันงานขาวดำที่ปู่มาแต่ซุ่มแพพุ่นล่ะ
ค่ะ
ไปซุ่มแพก็ บ่ฝันไปล่ะ
ค่ะ
ไปนอนอยู่พุ่นคืนหนึ่ง
ค่ะปู
ไปเฮ็ดบุญ จะไปบ้านเลขที่สอง สอง สามสองสี่สามบ้านเลขที่เขาเจ้า
ค่ะ
อืม ก็เลยบ่ทัน บ่ทันเฮ็ดน้ำมนต์ดอกบ่แม่นปู่ได้เฮ็ด ปู่บ่ได้เฮ็ดน้ำมนต์ นี่ พระครูเพิ่นนั่งทางหน้าอีกอยู่
ค่ะ
ก็เลย เป็นอันว่าปู่ว่าที่เอาไปเอาน้ำมนต์ มาแต่ทุ่มแพนั่นล่ะ มันก็เลยบ่ได้
ค่ะ
เป็นหยังคือว่าบ่ได้มันบ่ได้เฮ็ด เพิ่นเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดน้ำมนต์
ค่ะ
มันก็เลยบ่ได้ บัดนี้ปู่ก็เลยมาบ้านก็มาเปะ มาทันเขาเจ้าพอดีมาสวด ได้เฮ็ดน้ำมนต์นี่ล่ะ มีเลข มีเลข ศูนย์สามศูนย์เก้าสามเจ็ดหรือสามหนึ่งนี่ล่ะ
ศูนย์เก้าสามหนึ่งค่ะปู่คะ จำเจ็ดน้ำบ่ค่ะปู่
สามเจ็ดนำเออเจ็ดนำ
เจ็ดน้ำค่ะ
อืม สิส่งไปให้เบิ่งหั่นล่ะ
ค่ะ
อืม มันคือเลขเจ็ด สถิติ ที่ไป หกหกสามเจ็ด จั่งซี้ก็ได้เนาะ
หกสามเจ็ด
หกสามหนึ่ง
ค่ะ
หกสามหนึ่งหรือเก้าสามหนึ่ง เก้า เก้าสามเจ็ด
ค่ะ
โอ้มันตีได้หลายอย่างหกแนวเลขหกมันตีลังกาอยู่แล้วเนาะ
ค่ะปู่ค่ะ
อืมเลขหกนี่ เลขหกหกเขาสิตีเป็นตาหกก็บ่ได้ แต่บางที่มันก็เก้า จะมี
ค่ะ
หรือเป็นเก้าศูนย์สามไปจั่งซั้น เก้า ศูนย์สามศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามนะปู่
นี่มันเลข อืม มีเลขตัวหนึ่งมันคือเลขศูนย์
ค่ะ
เพราะว่ามันออกลาวไปแล้วล่ะ เมื่อคืนนี่
ค่ะ
ผู้บอกเขาเจ้าซื้ออยู่ศูนย์เก้า ศูนย์หก แล้วก็สามเก้า สามหก
ค่ะ
สามหนึ่งสามเจ็ด ไปจั่งซั้นล่ะ แต่มันก็ได้ได้หลายตัว
ค่ะ
แต่เราสิ สิตีเอาสามตัวโดดๆนี่ มันสิเป็นจั่งใดน้อ ว่าซั่นนะ อีสามตัวโดดๆก็ มีสาม มีมี มีหกมีสามมีเจ็ด หรือมีหกมีสามมีหนึ่งมันไปจั่งซั้นนะ
ค่ะ
กันว่าเป็นหนึ่งก็คือเลขเจ็ดนี่นะ
ค่ะ
อันนี้ปู่บ่ได้เขียนเองนี่ปู่เป็นผู้เฮ็ดเองกับมือ
ค่ะ
เพราะว่ามันมันแล่นเองของมัน ปู่มีหน้าที่สวดแล้วก็ตูดเทียนออกซื่อๆ
ค่ะ
ตูดเทียนออกเพราะว่า บ่ให้มันกองกัน ก็เลยว่าสิตีตีจุดตีโดดๆนี่บ่ได้
ค่ะ
อืมก็ตีสองตัวคันตีสองตัวก็ศูนย์หกศูนย์เก้าหกหกสามหกหกสามสามเก้าเห็นบ่สามหนึ่งหนึ่งสามสามเจ็ดเจ็ดสามไปนะครับ
ค่ะ
ตีเตียวเบิดทุกตัวมันก็หลายตัวจ้ะ
ค่ะปู่คะ
แต่มีเลขสี่ตัวหั่นล่ะแต่ลงให้เขาเจ้าลงให้เขาเจ้าจับเอาใส่กันก็ได้มีศูนย์มีมีหกเลขหกก็เปลี่ยนตีลังกานำเป็นเลขเก้านำซั่นเนาะ
ค่ะปู่ ค่ะ
มีหกมีเก้าแล้วก็มีสามมีเจ็ดมีหนึ่ง
ค่ะ
เลขจักตัวละมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกค่ะปู่
ศูนย์หกตัวเป็นเลขหกเป็นเลขหกตัวว่าว่ามันสิถึงรางวัลที่หนึ่งซะบ่
ค่ะ <laughs>
อืมมันเป็นเลขหกตัวเด้เนาะ
ค่ะ
เลขหกตัวกันที่จับเอาที่จับเพราะว่ามันแล่นกอดกันแล้วล่ะมันแล่นกอดกันมีสามมีหกมีสามมีเจ็ดมีหนึ่งนะครับอันเลขเจ็ดมันมันมันก็ขีดลงมาไกลมันเป็นจังซั่นมันขีดลงมากายก็เป็นเลขเจ็ดก็ได้แล้วมันก็เจ็ดกลับหลังเจ็ดกลับหลังนี่ผู้ว่าเอาหนึ่งซะเนาะเอาเอาหนึ่งเจ็ดนี่ก็เอาเป็นตัวรองไว้เอาตัวเด่นน่ะมันเอาหนึ่งซะหกสามหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดดๆเลยเนี่ยหรือเป็นศูนย์หกสามแต่ยังกัน
ค่ะ
เอาเอาอันนี้อันซุ่มมันซุ่มนั่นซุ่มกลับนี่เป็นตัวรองซะ
ค่ะปู่
ซุ่มตัวตัวกลับไว้เนี่ยเป็นตัวรองแต่เขาเจ้าออกเล่าแล้วล่ะเมื่อคืน
ค่ะ
ผู้ผู้ละสะอ่อนอยู่
<laughs>
อ่ามันคือเขาคักเขาเนี่ยกระดอกกระเดียเถอะบัดว่า
ค่ะ
อืมเป็นศูนย์หกศูนย์เก้ามันนี่มันแต่ผู้นำเล่าเขาเจ้าก็ได้อยู่ดอกเขาเจ้าก็ได้เฮอยู่
ค่ะ
ในบ้านแล้วมันบ่ฮู้จักหม้องซื้อติผู้ผู้ก็ฮู้จักแต่อยู่ในตลาดพุ่น
ค่ะ
นั่นนี่ซื้อนำเว็บนำ LINE ก็ย้านเขาตั๋วเขาต้มเฮ็ดบ่เป็นตาแหมบ่แม่นหยัง <laughs> บอกง่ายๆเลยบอกตรงๆเลยเฮ็ดบ่เป็น
<laughs>
เออ คันเฮ็ดเป็นนี่โอ้ยจะมันสิได้คักดู
เฮ็ดให้เป็นนี่บ่เหลือเลยปู่
เออบ่เหลือดอก
ค่ะ
ผู้สิได้คู่ชุบซุงวดซะแหม
ค่ะ
อันคันผู้เฮ็ดอัน ซื้อเป็นน่ะ
ค่ะ
นี่มันเฮ็ดบ่เป็น มันก็เข้าถ้าลางเที่ยก็เข้าทั้งสามตัวพุ่นเดะ เลขลาว
ค่ะปู่ ค่ะ
อืม คันบอกอีหลีก็บ่ถูกซ้ำซะ เออ
<laughs>
โอ้ยจะเป็นแนวใด <laughs> แต่ว่าเข้าแน่นอนอยู่
ค่ะปู่
เดี๋ยวเราสิเอาอีหลีนี่ ถ้าซื้อตัวนั้นเด้อว่าซั่น บ่มีจ้อย
<laughs> ค่ะปู่
เอาตัวเน้นบ่ได้เป็นตัวกันกัน
ค่ะ
สำหรับเลขน้ำมนต์ก็มี ตำนี้ล่ะขันที่สอง
ค่ะปู่
ส่วนขันแรกก็ ขันแรกเขาเจ้าก็ว่าคักคือกันแต่ว่า เราบ่ทันเชื่อภูมิเขาเจ้าเนาะ
ค่ะ
แต่ภูมิก็ลดห่างบ่ได้ย้อนพุ่นเด้ล่ะ มันธรรมดาเด้
<laughs> ค่ะ
<laughs> ลดห่างย้อนพุ่นเด้ภูมิก็ได้
ค่ะ
ผู้ผู้เขาเจ้าอยู่หั่นเขาเจ้าก็ว่าดีอยู่เด้แต่ว่าไปนั่งเบิ่งก็ว่าดีอยู่
ค่ะ
ภูมิเขาเจ้าก็ได้ขันที่แรก ส่วนขัน ที่สองนี่แม่นขัน ขาวดำ ขาวดำที่ไปสวดบ่ได้ไปป่านำเขาเจ้าผู้ไป ไปซุมแพ
ค่ะ
ไปซุมแพก็เลยบ่ได้ไปนำเขาเจ้า นี่ให้หมู่ตะครูบาไป อายุอายุผู้ตายนั่นก็เจ็ดสิบ เจ็ดสิบพอดีหั่นล่ะ
ค่ะปู่คะ
กับหกเดือน เจ็ดสิบพอดีกับหกเดือน
ค่ะ
เพิ่น อือส่วนเลขน้ำมนต์น่ะมันก็มีคือปู่เว้าไว้นั่นล่ะคือ มีศูนย์มีหกมีเก้ามีสามมีหนึ่งมีเจ็ด
ค่ะ
อืม ผู้ใดมักจับคู่ใส่กันเอาหรือสิเอา เอาตัวโดดๆหกสาม หนึ่ง แล้วก็ หกสามเจ็ด ไปจั่งซั้นเนาะ
ค่ะ
หรือศูนย์ ศูนย์สามศูนย์หกสาม แล้วก็ ศูนย์เก้าสาม เนี่ยมันก็มีซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะปู่
โดดๆที่เน้นเน้นให้ก็ย้าน ย้านมันมันหงวยย้านมันตีลังกา ตามที่จริงที่เน้นไปก็งวดที่แล้วมันก็ได้สองตัวอยู่
ค่ะ
เนาะได้สองตัวได้หกหนึ่งอยู่ส่วนขันที่สองนี่ที่เพิ่นบ่เว้าให้เพิ่นจังไปฆ่ากันไปวัดไปว่าอยู่แต่คนธรรมะธัมโมมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
<laughs> ค่ะ <laughs> แล้วก็ว่า
อืมคนธรรมะธัมโมแหม
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้ลงให้ขันที่ขันที่สองก็หกศูนย์หกเนาะ
ค่ะปู่
ก็ได้เต็มได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่อืมเพิ่นมื้อนี้ก็ได้ขันที่สองขันที่สองได้ลงอยู่ดอกงวดนี้จะมีขันที่สามอีกอยู่มื้ออื่น
มือกับสิมีขันที่สามสิค่ะปู่
มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นมื้อวันจันทร์มื้อวันจันทร์
ค่ะ
เออมื้อวันจันทร์เอาอีกก็ได้
ค่ะปู่คะ
เพราะว่าผู้ที่ได้ไปสวดสวดยามมื้อแลงแล้วก็ฉันยามมื้อเช้ามันวันอังคาร
ค่ะ ได้ค่ะปู่คะ
สวดยามมื้อแลงอืมสวดยามมื้อแลงก็สิได้ถ่ายมาแต่ยามมื้อเช้าน่ะบ่ต้องเอาดอกยามมื้อเช้าเอาแต่ยามมื้อแลงถ้ามันเข้าลาวอีกจักสามตัวมันก็คงสิหมานอยู่เด้เนาะคันเข้า
ค่ะ ค่ะปู่
คันผู้ซื้อว่าคันผู้บ่ซื้อก็บ่หมานล่ะนั่งค้ำค้างเบิ่งมึงหมู่อยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
<laughs> อืมก็บ่เป็นหยังว่าแต่เบิ่งกัน
ค่ะ
เบิ่งกันแยงกันเด้ออย่าปล่อยอย่าปากันเด้อว่าซั่นตั่วอืมเบิ่งกันไปจูงกันไปอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
อืมซ้ำรวยอีกจักมื้อหนึ่งมันก็รวยดอกอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะ
ได้ค่ะปู่คะ
เออคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแรงปีใหม่ปีหกเก้ามาแล้วมันก็สิบ่โชคหมานอยู่บ่เลขเก้าเป็นหลักอยู่แหม
ค่ะ
อืมเลขเก้าเป็นหลักอยู่เพิ่นอยู่ดีสำบายร่ำร่ำรวยรวยถ้าลางเที่ยมันถูกหวยรางวัลที่หนึ่งได้สามตัวหรือหกตัวเขาเจ้าก็ซื้อสามตัวเท่านั้นล่ะซื้อสองตัวทั้งหลังหั้นเขาเจ้าก็ยังไปถูกสามหกตัวพู้นอยู่
ค่ะ
อืมถ้าบุญพาวาสนานำมันก็สิโชคหมานอยู่ตั่ว
ค่ะ
วิตทุกข์วิตโศกวิตโรควิตภัยวิตหนี้วิตสินอยู่ตั่วอืมสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแรงสำบายดีเบิดไปเลยเจริญพร
ขอบคุณปู่ค่ะ ปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่แล้วมีขันน้ำมนต์มาฝากนะคะพี่น้องคะงานขาวดำนะคะพี่น้องคะขันน้ำมนต์ของปู่ค่ะ อ่ามื้อนี้มีศูนย์เก้าสามหนึ่งเจ็ดหกนะคะพี่น้องคะ ปู่แล้วก็กันไว้ให้เนาะพี่น้องเก้ากับหกนะคะหนึ่งกับเจ็ดนะคะปู่แล้วก็กันไว้ให้นะคะพี่น้องคะเอาปู่แล้วจับคู่เด้อพี่น้องเด้อศูนย์เก้าสามนะคะศูนย์เก้าสามศูนย์หกสามหกสามเจ็ดหกสามหนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าสามเจ็ดปู่แล้วเน้นศูนย์ หกสามหกสามหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแข็งๆค่ะพี่น้องคะถ้าปู่เราได้เฮ็ดขันน้ำมนต์นี่เปอยู่ที่พี่น้องงวดที่ผ่านมาขันน้ำมนต์กับเขาทั้งสองขันนะคะพี่น้องคะขันแรกแอดได้ลงเนี่ยเขาหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะขันที่สองนี่ อ่าปู่เราส่งมาให้เนี่ย มีศูนย์หกพี่น้องเบิ่งแล้วรวยบ่ได้ลงให้ปู่นะคะพี่น้องคะ เพราะว่ามันค่ายากเนาะอันปีใหม่พอดีพี่น้องคะอืม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะปู่เราส่งมากขึ้นสามสิบเอ็ดเอเลยบ่ได้ลงให้ปู่นะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้พี่น้องอ่าแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะรัฐบาลไทยนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณปอยอ่า ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากปู่บุญมีนะคะทั้งหมดทั้งมวลวันนี้มีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องคะแอร์กสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กันในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี